คนสักคนละหนึ่งอย่างคนละหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเงินขวัญถุงนะครับละสี่สิบบาทนะครับท่านไปต่อยอดให้ได้สักสี่สิบล้านเลย เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่พราหมณ์เขาบอกว่าของก็หายมาครบอีก นะครับ เราไม่ได้หวงนะครับของมงคลขนมมงคลผลไม้มงคลตรงนี้นะครับเราให้อะไรมงคลมาแล้ว
อันนี้เราเอาขนุนใช่ไหม
นะครับ ถ้าติดแบงค์มาด้วยก็ดีนะท่านรอง
ทำไมทำไม
หนูจะได้มีหนุนคนหนุนนำมาค่ะพี่
อ่าที่เลือกขนุนเพราะอะไรนะ
โฆษกมีหน้าที่พูดอย่างเดียว
จะได้มีที่หนุนนำพี่
จะได้มีคนหนุนนำเหรอ
นะครับ อ่านี่นี่คือของมงคล
แล้วแล้วขนกลับไหวไหมเนี่ย
ไหวค่ะไหวไหวไหว
ไหว
นะครับ
สวยถึกและ
ใช่ไหม
เป็นขนมมงคลผล
บึกบึน
บึกบึนใช่ไหม
ไม้มงคล
สวยถึกและบึกบึนพี่ไหว
นะครับ ให้กับพวกเราทุกคน
อืม ใหญ่เลยเนี่ย
อ้าวใครยังไม่ได้
อ๋อมีแอปเปิลด้วย
ยังพอเหลืออยู่นะใครยังไม่ได้ปีพาดมาหรือยัง
มีเปิ้ลได้ค่ะ
แอปเปิลด้วย
ยังปีพาดก็มามีโอกาสมาเลยอยู่ข้างทานกับถาดเอามาคืน
เรา ที่เรามาร่วมงานเรามาทุกปีไหม
นะครับพราหมณ์ด้วยนะครับ
เพิ่งมาค่ะพี่
ขอถาดนะครับแล้วก็พานเอามาคืนด้วย
ค่ะร้านส่งมาค่ะ เป็น
ที่ร้าน
นะครับห้ามเอานำกลับไป
ตัวแทนร้านค่ะ
ร้านอะไรฮะร้านอะไร
เอามาคืนที่ประรำพิธีนะครับ
ร้านมือถืออ๋อแล้ว
จะพานนะครับ เอามาคืนที่ประรำพิธีนะครับ
แล้วเรามาร่วมงานเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
อ่าเด็กนักเรียนนะจากโรงเรียนวัดพิมพาวาสศรีลงสารลัย
งานใหญ่มาก
อ๋องานอลังการงานใหญ่มาก
นี่นี่มารับนี่เงินขวัญถุงลูก
แล้วรู้สึกว่าแกเป็นคนใจบุญไหม
นี่เอาไปต่อยอดเขาเรียกว่าเงินขวัญถุงเอาไปต่อยอดนะครับท่านกำนัน
ใจบุญใจดีด้วยค่ะ มากใจดีมากเลยค่ะ
นะครับบางคนก็เรียกว่าพ่อกำนัน
อืมค่ะงั้นถ้า เราอยากจะฝากขอบคุณ
นะครับ ต่างจังหวัดเขาจะเรียกว่าพ่อกำนันพ่อกำนัน
อ่า
ขอบคุณ
นะครับตอนนี้กำลัง
ท่านกำนันนะคะที่จัดงาน
แจก นะครับเงินขวัญถุงให้
ให้
นะครับคนละสี่สิบบาทเอาไปต่อยอดให้ได้สักสี่สิบล้านกัน
แจกจ่ายทุกคนที่มาร่วมงานค่ะ ให้ท่านกำนันมีแต่ความ
นะครับก็อย่าลืมอวยพรกันด้วย
อ่า
นะครับนะครับหมื่นอวยพร
โดยเฉพาะขนุน
เพราะขนุน
พันอวยพรแสนอวยพรล้านอวยพรนี่แหละคือ
ไหวค่ะสวยถึกและบึกบึน
พลังเลยนะครับผมบอกว่าพลังที่จะทำให้
ลูกใหญ่มาก
ใหญ่
อันนี้ก็เหลือไว้
ใหญ่มากค่ะสวยถึกและบึกบึนมากเลยค่ะ
อ๋อ
วัดพิมพาวาสนะครับ ศรีลงสารลัยนะครับ จำนวนเงิน สามหมื่น บาทนี่คือนะครับ น้ำใจนะครับจากนะครับท่านกำนันนะครับแล้วก็คุณขวัญใจนะครับและครอบครัวแซ่อิ๋วนะครับ ขอบคุณครับ นะครับเขาจะต้องมีหน้าที่นะครับเขาจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับก็จะมอบให้ทางอสมไปก่อนนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นทางเทศบาลนะครับเพราะว่าท่านมีหน้าที่จะต้องปฏิบัติการก่อนนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่อสมรับแล้วนะครับท่าน ออกไปได้เลยครับ แล้วก็จะได้
มาร่วมงานทุกปีไหม
สองครั้งแล้วครับสองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วใช่ไหม แล้ววันนี้เราเราได้ได้อะไรกลับบ้านบ้าง ข้าวสาร
ข้าวสารครับข้าวสาร
อ่าแล้วก็
แล้วก็เงิน
แล้วก็เงินคนละสองร้อย อ่าข้าววันนี้มันเป็นข้าวหอมมะลิใช่ไหมเรารู้ใช่ไหม
ครับ
อ่าปกติ เราเคยไปรับของแจกที่ไหนไหม
หลายรายการนะครับผม
มันเราเคยได้ข้าวหอมมะลิไหมที่เขาแจกกันไหม
ไม่เคยครับก็มีมี
มีที่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าแล้วเรารู้สึกยังไงการที่มางานวันเกิดกำนันแล้วเขาแจกอย่างแบบนี้ครับ
เอ่อก็ดีครับ
อยากฝากขอบคุณกำนันยังไงบ้าง
แกแกเป็นคนใจดีครับ ครับขอบคุณมากเลย
รู้ รู้จักแกมานานยังครับ
เพิ่งจะรู้จักมา ปีกว่าครับเพราะผมมาขายของ
อ๋อโอเคโอเคก็เรียกว่าลดต้นทุนใช่ไหมลดค่าครองชีพเราได้ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ครับกำนัน
น่าจะปีนี้น่าจะประมาณสักปีที่สิบสองน่าจะได้
ปีที่สิบสองเนาะ
ครับ
เอ่อเรามีแนวความคิดยังไงในการจัด งานแบบนี้ครับกำนัน
ก็คือเรื่องเรื่องเลยนะ ผมก็เคยปฏิญาณตัวเองไว้ว่าถ้ายามวันหนึ่งผมมีนะผมก็จะคืน คืนอะไรก็เรียก <coughs> คืน คุณบารมีให้แก่ชาวบ้านทุกคนเพราะเราเคยจนมาก่อน เคยไม่มีจะกินมาก่อนพอเรามีแล้วเราก็จะเป็นคนที่แบ่งปัน เออแบ่งปันให้เขามีกินมีใช้กันเหมือนตอนที่เราลำบาก ยามที่เราลำบากเนี่ยเราก็ เคยไปทำเหมือนเขาเคยไปขอทาน ส่วนแย่งแจกทานจากเขาเหมือนกัน เออเราก็เลยถือคติตรงนี้ว่า ยามใดวันหนึ่งถ้าเราคล่องตัวได้หรือเรามีขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่เป็นฝ่ายผู้รับแล้วจะเป็นฝ่ายผู้ให้อย่างเดียว ก็เลยเริ่มคิดอย่างนี้มาก็เลยให้มาตลอดตลอดเริ่มแรกๆก็มาทีละน้อยทีละน้อยแจกทีละยี่สิบทีละร้อย แจกข้าวสารทีละถุงอะไรไปตามนี้เนี่ย นะครับ
ครับก็นะครับตอนนี้นะครับ
แล้วก็ ทำโตโตขึ้นไปเรื่อยเรื่อย
เจ้าหน้าที่นะครับก็กำลัง
ทุกคนก็ยอมรับในการทำบุญทำทานผม
เก็บเงิน นะครับที่โปรยเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อไปเป็นขวัญถุงให้กับพวกเราทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องแย่งนะครับ
ว่าทำบุญจริง แล้วก็ไม่ได้
เดี๋ยวท่านกำนันเขาจะแจกให้แน่นอนนะครับ
ทำบุญจริงแล้วก็อย่างหนึ่งก็
เพราะว่านะครับเป็นเงินขวัญถุงนะครับเขาเก็บรวบรวมแล้ว
เขาก็เห็นในการทำบุญแล้วเนาะเขาก็เลยอยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วย
นะครับนี่ครับ
เพราะเราทำบุญแล้วเราไม่เคยเอาเงินเรา
ถ้าทุกคนเข้าแถวไว้นะครับ
ทาน
มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย
ทำ ก็ยอมรับเราได้
นะครับ แล้วก็รับแจกก็ง่ายด้วยนะครับ ไม่ต้องฮือ